เพลงอะไรคุณจะร้องเพลงของเขาเพลงอะไรเพลงอะไรครับ
เสร็จแล้วเอาไหมเอาไหมเสร็จแล้ว
เสร็จแน่เสร็จแน่
หวานมาเร็ว
ฮะเอาไง เอางี้เลยเหรอ
เฮ้ยร้องคู่กับเขาเลยมาเลย
เฮ้ยปุ้ยไหวป่ะปุ้ย
ดูที่ใครจะเสียงเหมือนกันเนี่ยให้เพื่อนตัดสินเลยนะเอาเปล่าไม่เหมือนเข้าตู้นะผมจะบอกให้นะเดี๋ยวร้องคู่กันโอ้โหผมแยกกันยากเลยเนี่ย โอ้ย คิดอยากไว้ผมม้าเหมือนเขาไหมเอาไหมผมม้า
โอ้ถ้าไว้เหมือนมากครับ
เหมือนเขาใช่ไหม
เหมือนม้าเลยเหมือนม้าเลยครับ
โอ้เธอจะอ่อนหวานอ่อนน้อมไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเธอได้แน่นอน รักเธออย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นจนเธอต้องยอมให้พร้อมไปทุกๆอย่าง แล้วเป็นไงไอ้คนที่บอกว่ารัก ที่มันจริงใจเสมอมา แล้วไม่ล่ะ ทำไง
เสร็จแล้วเขาเคยกอดเธอไหม เสร็จแล้วเขาบอกรักเธอไหม เสร็จแล้วเขาก็หันหลังให้เจ็บแล้วจะทำไมไม่จำกี่ครั้งที่ต้องโดนแบบนี้เสร็จแล้วเขาก็ไม่ใจดี เจ็บช้ำมันก็ทำยามยี่ทำเหมือนเธอไม่มีหัวใจ เสร็จแล้ว
เขาได้กอดเธอไหม เสร็จแล้วเขาบอกรักเธอไหม เสร็จแล้วเขาก็หันหลังให้เจ็บแล้วเธอทำไมไม่จำกี่ครั้งที่ต้องโดนแบบนี้ เสร็จแล้วเขาก็ไม่ใยดี เจ็บซ้ำแล้วก็ทำย่ำยีทำเหมือนเธอไม่มีหัวใจ
โอ้
เฮ้ย เพิ่มแป้งหน่อยเฮ้ย เข้าคนละตู้เลยเข้าคนละตู้
เดี๋ยว
อะไรฮะ
เขาต้นตำรับเขาจะเข้าไปได้ไงเรา
ให้กรรมการเขาตัดสินเลยว่าใครเสียงเหมือนเขาเขาเสียงเหมือนเขาหรือเหมือนเขา
พี่เอาแบบนี้ดิพี่กิ๊กเอาแบบเป็นธรรมนะไอเนี่ยถ้าไม่ถึง3ไลค์โดนแล้วแต่กรรมการอันนี้แฟร์กว่า
ฮะ
อาจจะรอดอาจจะโดนก็ได้
เอาแป้งสองตู้มาไว้ตู้เดียว
คือที่มาเนี่ยผมชื่นชอบ
อ๋อ
ครับผม
วง L.ก.ฮเขา
พี่ต้นหอมมากคืออยากจะแบบ คือผม
เนี่ยเราจะรอดอยู่แล้วเห็นไหม เราออกแนวว่าเอ้ยเราชื่นชอบแอลกอฮอล์มากเขาก็จะได้บอกเฮ้ยพี่ไม่ต้องเข้าหรอกเงี้ย
โอ้ยถ้าพูดถึงแอลกอฮอล์
ครับ
ชอบตั้งแต่สมัยพ่อแล้ว
โอ๊ย
พ่อใครพ่อเขาเหรอพ่อ
พ่อคุณเหรอ
ครับชอบ
ชอบแอลกอฮอล์
ทุกวันทุกวัน
ไม่ใช่อย่างนั้น
โอ้ย ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ โอ้ย
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน